รัฐบาลขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนค่ะ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระชนมายุ 26,469 วัน เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรี วันที่ 14 มกราคม 2568 ตลอดเดือนมกราคม 2568 ดังนี้ค่ะ 1. จัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐาน พระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐาน พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเครื่องราชสักการะ รวมทั้งประดับผ้าระบายสีเหลือง และผ้าระบายสีขาว ตามหน่วยงานอาคารบ้านเรือนค่ะ
และ 2 นะครับจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และสาธารณกุศล ทางนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายพระราชกุศลโดยพร้อมเพรียงกัน